ล่าสุดบัตรคนจนเดือนกรกฎาคมรอรับเงินสี่เด้ง หลังจากที่เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาครม.มีมติเห็นชอบกับการจ่ายเงินเยียวยาเพิ่มเติมใน สี่ กลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากโควิดได้แก่ เยียวยาเกษตรกรในกลุ่มคนที่ลงทะเบียนไม่ทัน หรือไม่มีเอกสารสิทธิ์ เยียวยาผู้ถือบัตรสวัสดิการ แห่งรัฐ เยียวยากลุ่มเปราะบาง และเยียวยาผู้ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันไม่ผ่านนั้น สำหรับกลุ่มผู้ที่มีบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จำนวน หนึ่งจุดหก ล้านราย รอรับได้เลย งานนี้มาดูกันว่าเงินอะไรเข้าวันไหนบ้าง โดยจะรวมทั้งสิ้นสี่เด้งได้แก่ หนึ่ง เงินตามสิทธิ์ ผู้ถือบัตรคนจนประจำเดือนกรกฎาคม นับเฉพาะเงินที่สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ สอง เงินเยียวยา หนึ่งพัน บาท เดือนพฤษภาคม สาม เงินเยียวยา หนึ่งพัน บาท เดือนมิถุนายน สี่ เงินเยียวยา หนึ่งพัน บาท เดือนกรกฎาคม โดยมีรายละเอียดดังนี้ เด้งที่ หนึ่ง การรับเงินตามสิทธิ์ผู้ถือบัตรคนจนประจำเดือนกรกฎาคมปี หกสาม เราขอเริ่มต้นที่รอบการจ่ายเงินตามปกติ ซึ่งกรมบัญชีกลางทำการโอนเงินเข้าบัญชีของผู้ถือบัตรคนจนเป็นประจำทุกๆเดือน ตามสิทธิ์ที่จะได้รับของผู้ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งตามปกติ เงินที่ได้รับจะมีสองประเภทคือ ประเภทให้เป็นวงเงิน ให้ใช้จ่ายผ่านบัตรเช่น ซื้อสินค้า ของกินของใช้ หรือใช้บริการรถโดยสารสาธารณะ และอีกประเภทที่กำลังพูดถึงนี้ก็คือ เงินโอนชนิดที่ผู้ถือบัตรสามารถกดเงินสดออกมาใช้อะไรก็ได้ โดยในหนึ่งเดือนจะมีการโอนเงินจำนวนนี้สองครั้งด้วยกันคือทุกวันที่ สิบห้า และทุกวันที่ สิบแปด ดังนี้ โอนเงินวันที่ สิบห้า กรกฎาคม จะเป็นการโอนคืนเงินภาษีแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินที่ใช้จ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการหมายถึง หากผู้ที่ถือบัตรคนจนนำบัตรไปรูดซื้อของที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคืนภาษี ซึ่งร้านค้าจะเก็บรวบรวมยอดไว้ในแต่ละเดือน คิดเป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่ใช้จ่ายไป โดยเงินที่คืนจากส่วนนี้แต่ละคนจะได้คืนสูงสุด ห้าร้อย บาท ซึ่งผู้ถือบัตรสามารถไปกดออกมาเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ เงินพิเศษผู้สูงอายุ เฉพาะผู้ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติ ซึ่งจะได้เพิ่มเติมรายละ ห้าสิบ และ หนึ่งร้อย บาท ตามเกณฑ์รายได้ โดยเงินจะโอนเข้าบัตรทุกวันที่ สิบห้า ของทุกเดือน และสามารถกดออกมาเป็นเงินสดมาใช้ได้เช่นกัน และโอนเงินวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ส่วนลดค่าน้ำประปาสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้กับการประปาในพื้นที่ โดยจะต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด ก็คือเดือนละไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท เมื่อบิลค่าน้ำประปามาต้องจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะบันทึกข้อมูลและโอนเงินสดกลับมาเข้าบัตรในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ปี หกสาม โดยสามารถนำบัตรกดออกมาเป็นเงินสดได้เลย ส่วนลดค่าไฟฟ้าประจำเดือน โดยจะต้องใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด ก็คือ สองร้อยสามสิบ บาท เมื่อสิ้นเดือนบิลค่าไฟฟ้ามา ให้จ่ายเงินไปก่อน เมื่อระบบจัดเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้ว พบว่าใช้ไม่เกินเกณฑ์ ก็จะโอนเงินช่วยเหลือกลับมาเข้าบัตรให้ สองร้อยสามสิบ บาท ในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามารถไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้เช่นกัน เด้งที่ สองถึงสี่ รับเงินเยียวยา หนึ่งพัน บาท สาม เดือนรวม สามพัน บาท และล่าสุด สดสดร้อนร้อน ก็คือความชัดเจนของมาตรการจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือเพิ่มเติมตามมติครม.เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน ให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า กลุ่มเปราะบางประกอบด้วยเด็กแรกเกิดจนถึงอายุ หก ปี กลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มผู้พิการรวมถึงกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการหรือบัตรคนจนที่จะได้รับเงินเยียวยา สามพัน บาท แบ่งเป็น หนึ่งพัน บาท สาม เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น โดยทางด้านของกรุงเทพธุรกิจออนไลน์ได้โทรสอบถามเจ้าหน้าที่ผ่านสายด่วน พมหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ได้รับคำตอบจากเจ้าหน้าที่ว่าการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มอุดหนุนเด็กแรกเกิดถึง หก ปี รวมถึงผู้พิการและผู้สูงอายุนั้นจะจ่ายรวดเดียวทุกกลุ่มในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นจำนวน สามพัน บาท ฉะนั้นในส่วนของผู้ถือบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะได้เงินแน่นอน สามพัน บาท ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ โดยจะเป็นการโอนเงินเข้าพร้อมกัน สาม เด้ง คือเงินเยียวยา หนึ่งพัน บาท ของเดือนพฤษภาคม มิถุนายน และกรกฎาคม รวมแล้วในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และจะได้รับเงินทั้งหมด สามพัน บาท ล่าสุดเราไม่ทิ้งกันเช็คบัญชีด่วนคลังโอนเงินเยียวยา ห้าพัน บาทอีกเพียง สอง วันเท่านั้น จากกรณีที่รัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบ จากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ ห้าพัน บาท สาม เดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เท่านั้น ล่าสุดได้ปิดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์กันไปแล้ว โดยเว็บยังคงเปิดไว้อยู่ สอง ปุ่ม คือตรวจสอบสถานะและสละสิทธิ์ โดยล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะนี้เหลือเวลาของการแจกเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รอบสุดท้ายอีกเพียงไม่กี่วัน สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์กว่า สิบห้า ล้านคนนั้นจะได้รับเงินเยียวยาในเดือนนี้ เป็นเดือนสุดท้ายจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน โดยยังไม่มีนโยบายให้ขยายการแจกเงินเพิ่ม ทั้งนี้สำหรับการช่วยเหลือผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จตามโครงการเราไม่ทิ้งกันของกระทรวงการคลัง จากการตรวจสอบพบว่ามีประชาชนที่ลงทะเบียนโครงการเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จจำนวน สามแสนสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ คน ซึ่งยังไม่เคยได้รับความช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยจากโครงการต่างๆของรัฐ รวมทั้งไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม อย่างไรก็ตามสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกำลังอยู่ระหว่างดำเนินการพิจารณากำหนดกลุ่มเป้าหมายและกลไกความช่วยเหลือให้ชัดเจน ก่อนส่งให้คณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้พิจารณาในหนึ่งเดือน เพื่อนำไปสู่มาตรการช่วยเหลือเยียวยาต่อไป ทางด้านนายธนกรวังบุญคงชนะ โฆษกพรรคพลังประชารัฐ ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว การทำงานในตำแหน่งเลขานุการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังผมจะทำต่อไปให้ดีที่สุด เพราะวันนี้พี่น้องประชาชนยังเดือดร้อนจากผลกระทบโควิด สิบเก้า อย่างมาก กระทรวงการคลังยังต้องทำงานในส่วนของการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมต่อไป ที่ผ่านมาการจ่ายเงินเยียวยาพี่น้องประชาชนกว่า สิบห้า ล้านคน ผ่านโครงการเราไม่ทิ้งกันถือว่ากระทรวงการคลังทำได้ดีมาก และเราจะทำโครงการก้าวต่อไปเราไม่ทิ้งกันด้วย ล่าสุดบัตรคนจนเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันไหน และจะได้เงินเยียวยา สามพัน บาทเมื่อไหร่ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน คงกำลังรอกันอยู่ว่าในเดือนกรกฎาคมนี้จะมีเงินช่วยเหลือส่วนไหนเข้าบัญชีบ้าง โดยเฉพาะเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่มีข่าวว่าจะโอนให้ผู้ถือบัตรคนจนเดือนละ หนึ่งพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมนั้น เราจะได้รับในเดือนนี้ด้วยไหม ลองตามไปอัปเดตตารางวันที่เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันได้เลย สำหรับวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ปี หกสาม วงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค คนละ สองร้อย ถึง สามร้อย บาทต่อเดือน ผู้มีสิทธิ์รับเงิน ทุกคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ วงเงินซื้อก๊าซหุงต้ม สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือน ผู้มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงิน ทุกคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ ใช้สำหรับเป็นส่วนลดในการซื้อก๊าซหุงต้ม จากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ที่ได้รับ เครื่องรับชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์ หรือเครื่องรูดบัตร อี ดี ซี โดยเงินจะเข้าบัตรทุก สาม เดือน แต่หากไม่ได้ใช้สิทธิ์ภายใน สาม เดือน จะถูกตัดยอดเงินไป ค่ารถโดยสารสาธารณะผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับทุกคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้แบ่งเป็นค่าโดยสารรถเมล์รถไฟฟ้า ห้าร้อย บาทต่อเดือน ใช้ชำระค่าโดยสารด้วยระบบ e-ticket ค่าโดยสารรถบขส ห้าร้อย บาทต่อเดือน และค่ารถโดยสาร รถไฟ ห้าร้อย บาทต่อเดือน สำหรับวันที่ สิบห้า กรกฎาคม เงินผู้สูงอายุ ห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย บาท ผู้ที่จะมีสิทธิ์ได้รับเงินคือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป จะได้รับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพเพิ่มเติมตั้งแต่เดือนเมษายนถึงกันยายนปี หกสาม โดยจะเริ่มจ่ายให้ในทุกวันที่ สิบห้า ของเดือน ซึ่งได้รับอัตราดังนี้ ผู้สูงอายุที่มีรายได้ ศูนย์ ถึง สามหมื่น บาทต่อปี จะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ หนึ่งร้อย บาท และผู้สูงอายุที่มีรายได้ สามหมื่นหนึ่ง บาท ถึง หนึ่งแสน บาท ได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ ห้าสิบ บาท และเงินคืนภาษีแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เติมเงินเข้าบัตรแล้วใช้เงินจากบัตรรูดซื้อสินค้าและบริการผ่านร้านธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าเอกชนอื่นๆที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มผ่านเครื่อง อี ดี ซี ที่มีการเชื่อมต่อระบบ พี โอ เอส ระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สามสิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รัฐจะคืนภาษีแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งเงินส่วนนี้สามารถนำบัตรคนจนไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ หรือรูดซื้อของตามร้านธงฟ้า และร้านค้าอื่นๆที่ร่วมโครงการได้ และผู้มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเป็นผู้ที่เติมเงินเข้าบัตรคนจนแล้ว ใช้บัตรจ่ายเงินซื้อของในเดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จึงจะได้รับเงินภาษีแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ คืนเข้าบัตรตามยอดค่าใช้จ่ายเช่น ค่าใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน หนึ่งร้อย บาท คืนแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าบัตรคนจน ห้า บาท ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน สองร้อย บาท คืนแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าบัตรคนจน สิบ บาท ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน ห้าร้อย บาท คืนแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าบัตรคนจน ยี่สิบห้า บาท ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน หนึ่งพัน บาท คืนแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าบัตรคนจน ห้าสิบ บาท และวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ปี หกสาม จะได้ค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนต่อครัวเรือน ต่ออายุให้จากมาตรการเดิมโดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนต่อครัวเรือน ตั้งแต่เดือนตุลาคมปี หกสอง ถึงกันยายนปี หกสาม รวมระยะเวลา สิบเอ็ด เดือน ผู้มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด และได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เรียบร้อย และค่าไฟฟ้าไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาท ต่อเดือนต่อครัวเรือน เป็นการต่ออายุมาตรการช่วยเหลือเช่นเดียวกับค่าน้ำประปา โดยจะได้รับเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาท ต่อเดือนต่อครัวเรือน ตั้งแต่เดือนตุลาคมปี หกสอง ถึงกันยายนปี หกสาม รวมระยะเวลา สิบเอ็ด เดือน สำหรับผู้มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด และได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เรียบร้อย หากยังไม่เคยลงทะเบียน สามารถลงทะเบียนได้ สำหรับเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า ผู้มีสิทธิ์ที่จะได้รับ ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกคน แต่ต้องเป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์จากโครงการช่วยเหลือต่างๆ ที่เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า อื่นๆมาก่อนเช่น โครงการเงินเยียวยา เราไม่ทิ้งกันเดือนละ ห้าพัน บาท เงินชดเชยจากประกันสังคม หรือเงินเยียวยาเกษตรกรเป็นต้น จำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบสอง คน โดยจะได้รับโอนเข้าบัญชีอัตโนมัติ ไม่ต้องลงทะเบียน โดยจะได้รับเงินเท่าไหร่ประมาณ หนึ่งพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน ตั้งแต่พฤษภาคมถึงกรกฎาคม รวมเป็นเงิน สามพัน บาท ซึ่งคาดว่าจะโอนให้ทีเดียว สามพัน บาท ในเดือนกรกฎาคม แต่ยังไม่ได้กำหนดวันที่จ่ายเงิน ดังนั้นรอติดตามความคืบหน้าของวันที่เริ่มโอนเงินอีกครั้ง